สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญเป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ เมื่อไม่นานมานี้มีคนไทย2คนมาหาเราถึงบ้านเลย นั่นก็คือมิ้มกับน้องเตย มิ้มเนี่ยอายุเท่าเรา ส่วนน้องเตยอายุน้อยกว่าเราไป3ปี สองคนนี้ได้ทุนมาเรียนภาษาญี่ปุ่นที่เมืองฮิงาชิกาวะจังหวัดฮอกไกโดเป็นเวลา1เดือน ก็คือช่วงเดือนตุลาคมจนถึงเดือนพฤศจิกายน น้องเตยติดต่อเรามาทางเพจ บอกว่าก่อนกลับอยากมาลองทำกิจกรรมที่เมืองเรา เราก็เลยเช็คให้ว่ามีอะไรบ้าง ปรากฏว่ามีคลาสทำขนมญี่ปุ่นพอดี เราก็เลยชวนน้องมา ทั้งสองคนต้องมานอนที่บ้านเรา1คืน เพื่อรอทำกิจกรรมในวันถัดไป ถ้าออกมาจากบ้านเขาตั้งแต่เช้ามันจะไม่ทัน ปรากฏว่าเรามีเรื่องเซอร์ไพรส์มากๆ คือตอนที่เราพาเตยกับมิ้มไปกินข้าว ก็ได้เจอกับคนรู้จักเราเอง เขาเป็นทั้งเกษตรกร แล้วก็เป็นนักการเมืองท้องถิ่นด้วย ร้านที่เราไปเชฟไม่อยู่ ก็เลยไม่มีอาหารหนักท้องให้กิน เห็นแบบนั้นนักการเมืองเขาก็เลยพาเราไปต่อร้าน2ค่ะ ที่ของร้านแรกเมื่อกี้ก็เช็คบิลจ่ายเงินให้ด้วย เขาบอกเราว่าเขาดีใจมากๆที่เราพาคนไทยมาเที่ยวเมืองนี้ได้ ในฐานะที่เขาเกิดที่นี่ เขาก็อยากให้นักท่องเที่ยวได้รู้ว่าที่เมืองชิปุเบสึมีอะไรดีๆอีกเยอะ อย่างเช่นร้านอาหารอร่อยๆค่ะ นี่เรามากินเนื้อย่างกันนะคะ ตอนนี้ที่ฮอกไกโดไม่มีการเกษตรให้ดูแล้ว เขาก็เลยอาสาพาไปดูโรงสีข้าวที่บ้านค่ะ อย่างที่เราบอกไปนะคะ ว่าเขาเป็นทั้งนักการเมือง แล้วก็เป็นเกษตรกรด้วย ก็เลยอยากให้มิ้มกับเตยไปดูงานเกษตรก่อนที่จะกลับไทยค่ะ ที่ฮอกไกโดชาวนาจะมีเครื่องอบไล่ความชื้นแล้วก็เครื่องสีข้าวอยู่ที่บ้าน นี่ก็คือข้าวกล้อง เป็นข้าวที่สีเอาแต่เปลือกข้าวออก ชื่อว่าพันธุ์ยูเมะปิดิกะค่ะ เจ้าของของที่นี่ชื่อคุณมาเอดะก็คือคนนี้นะคะ คนที่พาไปเลี้ยงข้าวและอาสาไปรับไปส่งมีอยู่2คน ก็คือคุณมาเอดะคนนี้ กับอีกคนชื่อว่าคุณมาชิมะค่ะ คุณมาเอดะกำลังทำให้ดูว่าเวลาเขาสีข้าวเขาทำยังไง ก่อนอื่นก็จะนำข้าวกล้องมาเทใส่เครื่อง แล้วก็กดปุ่มให้เครื่องทำงาน เครื่องก็จะทำงานขัดเอาสีข้าวกล้องออกจนเหลือให้เป็นข้าวขาวแบบที่เราทานกัน ข้าวเขาสวยมากๆเลยค่ะ โดยปกติแล้วบ้านชาวนาทั่วไปก็จะมีเครื่องสีประมาณนี้ และนี่คือก่อนและหลังที่จะเอาไปสีนะคะ ต่างกันมากๆเลยเนาะ ที่บ้านของคุณไมดะมีเครื่องจักรพิเศษ นั่นก็คือเจ้าเครื่องนี้ค่ะ มันคือเครื่องที่จะใช้แรงลม อัดฉีดเอาพวกเศษข้าว หมายถึงพวกเมล็ดข้าวที่แตก แล้วก็พวกข้าวที่ยังมีเม็ดเขียวๆ หรือว่าสีขาวขุ่นออกไปค่ะ แล้วก็จะเหลือออกมาเป็นข้าวเม็ดขาวสีใส ให้เรานำไปแพ็คใส่ถุงขาย คุณไมดะเป็นชาวนาที่ขายข้าวเอง ไม่ได้ผ่านใคร เขาบอกว่าเจ้าเครื่องนี้ถ้ามือหนึ่งจะอยู่ที่ราคา4ล้านเยน แต่เขาซื้อมามือสองก็เลยเหลืออยู่ที่1ล้านเยนค่ะ เศษของเมล็ดข้าวที่แตกก็จะออกมาทางนี้นะ ส่วนข้าวที่ไหลลงมาในถุงนั้นคือข้าวดีค่ะ อ้อ เรื่องราคาเมื่อกี้ถ้าอยากรู้เป็นเงินบาทให้ลองเอาไปคูณ 0.25 นะคะ เราจะได้เงินบาทในปัจจุบัน เห็นไหมคะ เหลือแต่ข้าวสีใสๆ ข้าวสีขุ่นเหลือน้อยมากๆ แบบนี้ถือว่าเป็นข้าวเกรดดีมากค่ะ หน้าตาของเครื่องจักรทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะคะ ส่วนเครื่องที่สีเอาข้าวเปลือกออกก็จะอยู่อีกที่นึงค่ะ ก็อยู่ข้างๆกันนั่นแหละ ถ้าขายข้าวเป็นกระสอบใหญ่ เขาก็จะเอาข้าวใส่ในกระสอบนี้จนเต็ม จากนั้นก็ปิดปากถุง แต่ครั้งนี้คุณมาเอดะจะแบ่งออกเป็นถุงเล็กๆ เพราะว่าเขาอยากให้มิ้มกับเตยเอากลับไทยไปด้วย น่ารักมากๆเลย มิ้มกับเตยตกใจมาก ไม่คิดว่านักการเมืองญี่ปุ่นจะใจดีแบบนี้ ทั้ง friendly แล้วก็เข้าถึงง่ายมากๆ กับเราเองเขาก็ให้เหมือนกันนะคะ บอกว่าไหนๆก็มาแล้ว และนี่ก็คือข้าวใหม่ของปีนี้เลยค่ะ ข้าวใหม่ภาษาญี่ปุ่นจะออกเสียงว่าชินไม ตอนแรกมิ้มกับเตยกลัวของหนัก แล้วก็เกรงใจเขาด้วย ก็เลยบอกว่าขอ1กิโลพอ แต่คุณมาเอดะยังยืนยันว่าจะให้3กิโลค่ะ ก็เลยตักแบ่งใส่ถุงให้เราแบบนี้ นี่เราเองก็ได้มาด้วยเหมือนกัน ไว้หุงแล้วจะมารีวิวให้ฟังนะ พอดูการสีข้าวเสร็จ คุณมาเอดะก็ชวนเราเข้าบ้าน อย่างที่เราบอกนะคะ คนญี่ปุ่นถ้าเขาไม่ไว้ใจจริงๆ เขาไม่ให้เราเข้าบ้านเด็ดขาดค่ะ เราเองก็เพิ่งเคยเข้ามาครั้งแรกเหมือนกัน บ้านน่ารักมาก เขาถามว่าชอบแมวหรือเปล่า บ้านเขามีแมว5ตัว ของหลายๆอย่างในบ้านก็เป็นรูปแมวค่ะ นี่ไงเจอน้องแล้ว น้องคงจะตกใจที่คนแปลกหน้าเข้าบ้านนะคะ ก็เลยวิ่งหนี พวกเราก็เลยมานั่งพูดคุยกันแล้วก็ดื่มชา บ้านของคุณมาเอดะสวยแล้วก็สะอาดมากๆค่ะ เราก็นั่งกันไปเรื่อยๆ รอเจ้าของบ้านที่แท้จริงออกมาต้อนรับ น้องก็คงกลัวเลยเนาะ คุณมาชิมะกลัวพวกเราหิว เพราะว่านัดกันตั้งแต่7โมงเช้า เขาก็เลยซื้อชาข้าวปั้นแล้วก็พวกขนมปังมาให้ นั่งไปไม่นานน้องคนนี้ก็มาค่ะ เจ้าแมวส้มตัวนี้ชื่อว่ามิตาราชิ น้องเหมือนหมาเลย ชอบให้โยนกระดิ่งให้ แล้วน้องจะคาบมาให้เราใหม่ เพื่อให้เราโยนกลับไปอีกรอบ เราเองก็เพิ่งเคยเจอแมวแบบนี้เหมือนกัน เผื่อใครจะงงนะคะ เจ้าของบ้านก็คือคุณมาเอดะ ส่วนคุณมาชิมะเนี่ยเขาเป็นนักการเมืองเหมือนกัน แต่เมื่อวานเราไปกินข้าวด้วยกัน พอรู้ว่าเราจะมาเขาก็เลยมาด้วย มาเที่ยวบ้านเขาเหมือนมาเที่ยวคาเฟ่แมวเลยค่ะ อะไรจะใกล้ชิดขนาดนั้น นั่งไปไม่นานน้องคนนี้ก็มา เราลืมชื่อน้องไปแล้ว น่ารักมาก แต่ละตัวอภิชาติตาแมวสุดๆ ไม่มีตีพ่อตีแม่เลย แถมเท้ายังน่ารักปุ๊กปิ๊กอีก พอมานั่งคิดดูแล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันผิดแผนมากๆ ตอนแรกเราตั้งใจแค่จะพาเตยกับมิ้มไปเที่ยวในเมือง แล้วก็พาไปทำขนมแค่นั้น ไม่คิดเลยว่าจะได้มาดูทั้งการสีข้าว ได้ข้าวมาฟรี แถมยังได้เล่นกับแมวอีก ในที่สุดก็เข้าสู่จุดประสงค์หลักที่มิ้มกับเตยมาที่นี่แล้วค่ะ นั่นก็คือการเข้าคลาสทำเนริคิริ หรือถั่วขาวปั้นญี่ปุ่น เนริคิริเป็นขนมญี่ปุ่นชั้นสูง ไม่มีรูปแบบที่ตายตัว เขาจะเอาถั่วขาวมาผสมน้ำตาล กับแป้งชิราทามาโกะ แล้วก็ใส่สีลงไป ปั้นเป็นรูปอะไรก็ได้ จะเน้นตามฤดูกาล อย่างฤดูกาลนี้ก็จะต้องเป็นลูกพลับ ก็เลยปั้นลูกพลับกันค่ะ ในคลาสนี้จะมีคุณครูสอน ให้นักเรียนดูคุณครูแล้วทำตามไปพร้อมกัน คนที่มาเข้าร่วมก็คือผู้หญิงที่เป็นสมาชิกของหอการค้าประจำเมือง หมายความว่าสามีของผู้หญิงเหล่านี้จะต้องเปิดร้านอาหาร หรือมีธุรกิจบางอย่างในเมืองนี้ค่ะ ชิ้นที่2ก็คือดอกซาซังกะ หรือดอกคาเมเลียญี่ปุ่น เราไม่แน่ใจนะคะว่าชื่อไทยมันคืออะไร เขาจะเอาสีขาวมาผสมกับสีชมพู แล้วนำมาห่อด้วยถั่วแดง จากนั้นก็จับจีบเพื่อให้ดูเป็นกลีบดอก พยายามบีบให้บางๆ เพื่อให้กลีบดอกดูมีความพลิ้ว แล้วก็ใช้มือดันกลีบดอกขึ้น ส่วนนี้น่าสนใจมากค่ะ คือเขาจะเอาถั่วขาวที่มีสีเหลืองมากดลงในตะแกรง แล้วก็ใช้ไม้คีบมันออกมาส่วนหนึ่ง เพื่อเอามาทำเป็นรูปเกสรดอกไม้นั่นเอง เหมือนมากๆเลย เตยกับมิ้มพอจะมีพื้นฐานความรู้ทางภาษาญี่ปุ่นอยู่แล้ว เราก็เลยแปลให้ฟังแค่บางส่วน ที่เหลือก็ให้ทั้งสองเรียนรู้จากคนญี่ปุ่นข้างๆ หรือว่าดูจากคุณครูเอาเองค่ะ จะว่าไปแล้วเตยกับมิ้มก็ทำเก่งเหมือนกันนะ ทำได้ตามที่ครูบอกเป๊ะเลย และแล้วก็มาถึงชิ้นสุดท้าย ซึ่งเป็นชิ้นที่ยากที่สุด เขาเรียกมันว่ามาริ เราไม่แน่ใจอีกแล้วว่ามันคืออะไร จะใช้ถั่วขาว3สีมาติดกันแบบนี้ ไอ้ขั้นตอนที่เขาเอามาติดกันเนี่ยแหละยากมากๆ เพราะต้องค่อยๆใช้นิ้วมือลูบเพื่อให้สีทั้ง3ติดกัน ให้เลือกเอาด้านที่ไม่สวยเป็นด้านที่ห่อไส้ ส่วนด้านที่สวยเอาไว้โชว์ข้างนอกค่ะ พอห่อไส้ถั่วแดงเสร็จแล้วก็ปั้นให้เป็นลูกกลมๆ จากนั้นก็ใช้ไม้จิ้มตรงกลาง เพื่อมาร์กไว้เป็นสัญลักษณ์ ต่อมาให้กดไม้ขึ้นมาข้างบนแบบนี้ ต้องไล่จากด้านล่างขึ้นมาข้างบนนะ แบ่งออกเป็น3ส่วนเท่าๆกัน จะแบ่งตามสีก็ได้ หรือจะใช้สายตากะเอาก็ได้เช่นกัน เสร็จแล้วก็ให้กดซ้ำลงไปอีกในด้านที่เหลือ เท่ากับว่าใน1สีเราจะมีอยู่ทั้งหมด4ช่อง แบบนี้ค่ะ ไหนมาดูของคนไทยบ้าง ทำไปถึงไหนกันแล้ว 2คนมีความหลึกหลัก แต่ก็พยายามเต็มที่ โชคดีมากๆเลยที่มีคลาสนี้ เพราะว่าทั้งสองคนกำลังจะกลับไทยแล้วในวันต่อไป เราดีใจมากๆที่ได้พาคนไทยมาเรียนรู้วิธีทำขนมญี่ปุ่น เอาละค่ะ ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เราจะต้องตกแต่งมาริของเราด้วยเม็ดนี้ เราไม่แน่ใจอีกแล้วว่ามันเรียกว่าอะไร แต่ว่าหาซื้อได้ตามร้านขายเบเกอรี่ค่ะ ในร้าน100 เยนก็มี มันกินได้นะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว น่ารักมากๆเลย พอทำเสร็จทุกคนก็ห่อใส่ถุง แล้วก็มาถ่ายรูปรวมกัน เท่านี้ก็จบคลาสแล้วค่ะ หลังจากที่ทำกิจกรรมเสร็จ เราก็ยังมีเวลาอีกหลายชั่วโมงกว่าจะถึงเวลารถออก เราเลยพาทั้งสองคนมาที่นี่ ที่นี่เป็นสนามเด็กเล่นสำหรับเด็ก เด็กแบบเด็กประถมเลยแหละ ตอนแรกกะพามาดูเฉยๆ แต่สุดท้ายก็อดไม่ได้ที่จะเล่นกัน ที่สำคัญที่นี่เข้าฟรีด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปทานข้าวด้วยกัน ร้านนี้เป็นร้านที่เราภูมิใจเสนอมากๆ เพราะว่าเขามีเมนูพาสต้าบรอกโคลี มันก็คือเส้นสีเขียวๆนี่ค่ะ เป็นอาหารท้องถิ่นประจำเมืองเราเอง มันก็คือร้านแรกที่เราพาสองคนนี้มาแต่เชฟไม่อยู่นั่นแหละ แต่ถึงเชฟจะไม่อยู่ อย่างน้อยเราก็ได้เจอคุณมาชิมะกับคุณมาเอดะ ที่ทำให้เราได้ไปเจออะไรอีกหลายอย่าง สุดท้ายคุณมาชิมะอาสาขับรถไปส่งเตยกับมิ้มที่สถานีรถไฟค่ะ ซื้อตั๋วรถไฟให้ แถมยังให้เงินทั้งสองคนอีกคนละ 5,000 เยน น่ารักมากๆเลย หวังว่าปีหน้าเราจะได้ต้อนรับคนไทยแบบนี้อีกนะคะ ไปแล้ว